ทวนความทรงจำนะครับ ตรงนี้ครับด้านหลังเป็นโบสถ์มาเตเรอีครับ หลังไปหน่อยเป็นศาลเทพเจ้านาจา หลังจากนั้นเป็นกำแพงเมืองครับ อย่างที่บอกว่าชาวโปรตุเกสฮะเขาตั้งรกราก เขาก็เลยสร้างกำแพงเมืองล้อมรอบบริเวณที่เขาปกครองอยู่นะครับ ไม่ให้ใครมาลุกราน ตอนแรกที่เขาสร้างแถวนี้ครับ ก็ยังไม่มีใครมาลุกรานหรอก แต่พอที่นี่ถูกพัฒนาแล้วครับของชาติอื่นๆ อย่างเช่นฮอลันดา ดัตช์อะไรอย่างเงี้ยครับ หรือโจรสลัดก็เข้ามาอยากจะมาปล้นอยากจะมายึดครองที่นี่เหมือนกันครับ เขาก็เลยต้องสร้างป้อมปืนใหญ่ไว้ครับ เป็นป้อมปืนซึ่งอยู่ตรงข้ามกับโบสถ์มาตาเดอีครับ นี่ชื่อ Mount Fortress นะครับ ก็คือป้อมปืนนั่นเองครับ เดี๋ยวจะเล่าประวัติให้ฟังครับ แต่ก่อนนั้นเป็นที่ดิน ของวัดซึ่งทำพิธี แต่ว่าเขายึดไปทำป้อมปืนใหญ่เพื่อต่อสู้กับชาวดัตช์คนละป้อมไหม ป้อมเนี่ยครับถูกสร้างเมื่อปีคศ 1626 นะครับทำหน้าที่ปกป้องกองกำลังลุกลานชาวดัตช์ได้หลายครั้งนะครับ แล้วก็เลิกใช้ไปครับ เมื่อไม่มีการลุกลานพื้นที่อีกแล้ว เมื่อปี 1966 ครับ ต่อมาครับ ใกล้ๆนี่เองปี 1998 ครับ เขาก็ปรับปรุงพื้นที่ป้อมข้างบนครับ ให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยว เป็นพิพิธภัณฑ์มาเก๊าครับ หรือว่ามาเก๊ามิวเซียมอยู่ข้างบนนั่นเอง ได้เวลาไปดีกว่าไหม มโน มาเก๊า จากรูปปั้นนะครับ เราจะเจอทางแยก 2 ทาง ทางซ้ายเนี่ยครับ ไปมาเก๊ามิวเซียมนะครับ อีกทางนึงเนี่ยขึ้นไปสู่ป้อมปืนใหญ่นะครับ เราจะเลือกทางนี้ครับ เราขอขึ้นไปที่ป้อมก่อนนะครับ แล้วค่อยเข้ามิวเซียมทีหลังครับ นอกจากจะเป็นป้อมแล้วครับ ยังเป็นสวนสาธารณะให้คนได้เดินกันด้วยครับ ระหว่างทางขึ้นเขาครับ ขึ้นประตูไปได้ยินเสียงเนี่ยฮะ เนี่ยครับ สรุปว่ามีคนเอานกมาแขวนไว้ตรงนี้ด้วย เป็นกรงนกนี่ไง เดินขึ้นมาที่ป้อมนะครับ ป้อมก็จะ เป็นวนๆตามไหล่เขาขึ้นไปครับ เท่าที่เห็นเนี่ยป้อมเขาทำด้วย หินบ้างนะครับ ปูนบ้าง คือแน่นหนาเลย คือไม่ได้เหมือนกำแพงเมืองข้างล่างนะครับ ที่ทำจากพวกฟางหินเปลือกหอยโคลนอะไรเงี้ยฮะอันนี้คือป้อมแน่นหนาเนี่ยครับ หินเป็นก้อนๆเลยฮะ เดินมาไม่เท่าไหร่ครับ แป๊บเดียว เจอหลักฐานละ ที่เคยเป็นป้อมปืนมาก่อน มันไม่ใช่ปืนใหญ่ธรรมดาคุณ มันคือปืนใหญ่มาก บิ๊กกัน ใหญ่มาก เล็งไปทางไหน โอ้เขาเล็งไปทาง ตึกแกรนด์ลิสบัวครับ มาถึงข้างหน้าป้อมแล้วครับ นี่ข้างหน้าป้อม ตอนแรกนึกว่าจะเป็นป้อมทหารแบบแห้งแล้งแห้งแล้งจริงๆไม่ใช่สวยเลยครับ เริ่มจากบนภูมีสัญลักษณ์หินอยู่ ดูแบบเหมือนเข้าไปในวังนะครับ พอผ่านป้อมเข้ามาปุ๊บ โอ้โห ป้อมอ่ะคนก็ต้องอยู่ถูกไหมดังนั้นความสวยงาม มันแน่นอนอยู่แล้วถูกไหม ขึ้นมาอีกนิดเดียวครับ นิดเดียวจริงๆครับ บันไดดีด้วย คือเป็น ทางลาด กับขั้นบันได นี่ครับ ขึ้นมาแป๊บเดียวถึงแล้วครับ นี่ถึงบนยอดของป้อมแล้วครับ วังใหญ่ ว้าว นี่ให้ดู เป็นกำแพงล้อมรอบยอดภูเขาหมดเลยครับ ระหว่าง รูกำแพงก็จะมีปืนใหญ่ จ่อไปแต่ละทิศแต่ละทาง คือใครจะมานี่สามารถ ยิงต่อสู้ได้เลยทันทีนะครับ และเป็นธรรมดาของป้อมครับ ของป้อมตามยุโรปเนี่ย เวลาเขาสร้างป้อมเนี่ยเหมือนสร้างปราสาทเลยครับ เพราะว่าทหารที่อยู่ประจำป้อมเนี่ยมีจำนวนมากนะครับ แล้วก็มีทหารมีขุนนางอะไรอยู่ด้วย ดังนั้นการสร้างป้อมหนึ่งอันเนี่ยเท่ากับเหมือนสร้างปราสาทเลยครับ ต้องสร้างสวยๆ สร้างดีๆ สร้างคงทน และเนี่ยครับ อาคารศูนย์บัญชาการเนี่ย ก็ถูกปรับปรุงให้เป็น museum ครับ ก่อนจะเข้า museum ครับ ผมขอเดินรอบๆป้อมก่อน นี่ฮะ ปืนใหญ่ เล็งไปที่ โรงแรมแกรนด์ลิสบัว ว่าด้วยเรื่องปืนใหญ่ครับ เรามามโน จำลองสถานการณ์ในยุคที่เขาใช้ป้อมกันดีกว่าครับ จะเดินวนไปไหนอยู่ที่เดิม นี่ครับ รายงานตัวผมคือ MORRAGET MORRAGET เป็นทหารโปรตุเกสครับ ประจำปืนใหญ่ หมายเลข 698 เลขที่ออก 698 ปืนใหญ่ของผมเล็งไปนอกอ่าว อยู่ข้างหน้านั่นเองครับธงรบ เสาธงนั้น ตอนนี้เป็นดินแดนของโปรตุเกสก็ยกธงโปรตุเกสขึ้นมา แต่ตอนนี้ครับ มีคนมอง ฮอลันดามาแล้ว เราจะต้องยิงเรือที่มารุกรานประเทศของเรา ดังนั้นก่อนจะยิงปืน เห็นรูนี้ไหม ให้พลทหารอีกคนเอาหมุดมาปัก เพื่อยึดปืนใหญ่ ให้ติดกับพื้นครับ เพราะเวลายิงมันจะถอย ออกมาครับ คือถ้าไม่ยึดเนี่ย <laughs> ปืนใหญ่จะเด้ง ออกมาก็จะกระแทกหน้าผมนะครับ นี่คือจำลองเยอะไปไหม มั่วจริง ลองเดินเดินดูรอบกำแพงนะครับ รอบป้อมเนี่ย ก็จะเห็นว่าปืนใหญ่ไม่เหมือนกันครับ ทุกกระบอกก็จะมีหมายเลขกำกับ แล้วก็ผมว่าปืนใหญ่เขาแตกต่างกันด้วยรุ่นด้วยนะครับ ผลิตมาคนละบริษัทคนละรุ่นก็คนละแบบกัน เครื่องเมื่อสักครู่ครับ ปืนใหญ่เมื่อสักครู่ที่ผมไปอยู่เนี่ย ผมว่าเป็นรุ่นที่ดีสุดใหญ่สุด เพราะดูแบบจากกระบอกปืนเอยความมั่นคงน่าจะดีสุด อย่างรุ่นนี้ครับที่เห็นเยอะหน่อยผมว่าเป็นรุ่นแบบไม่ค่อยดี รุ่นเล็กนะครับ ไม่มีที่ปักหมุดก็จะมีหูจับอย่างเดียว แต่ตอนนี้ครับ พอเรามาดูฟากนี้เนี่ย เราก็จะเริ่มเห็นได้ชัดเจนว่าเฮ้ยทำไมเขาถึงสร้างป้อมที่นี่ เพราะว่าแบบนี้ครับ ถ้ามองจากมุมนี้เราจะเห็นว่าตรงนี้มันใกล้ทะเลมาก สมมุตินะครับ ฮอลันดามา ล่องเรือเข้ามา ป้อมนี้สามารถผมว่ายิงได้แบบ คือยิงโดนเลยอะฮะ คือใกล้มากชายฝั่งกับป้อมเนี่ยครับ คือใกล้กันมาก แล้วตรงนี้สูงมากทำให้ ยิงข้ามยิงไปไกลหรือว่าปกป้อง อาณาเขตได้จริงๆนะผมว่า จากป้อมเนี่ยครับก็จะเห็นว่า โบสถ์ มาแตเดอีครับ จะบอกว่าเซนต์พอลโบสถ์มาแตเดอีเนี่ย ใกล้กับทะเลมากครับ ใกล้กับชายหาดมากนี่ครับอยู่ตรงนี้เอง สำหรับใครที่อยากจะชมวิวมาเก๊า 360 องศานะครับ สามารถมาที่ป้อมนี้ได้เลย เพราะว่าสามารถเดินรอบๆยอดเขา เห็นวิวมาเก๊าได้ทุกมุมนะครับ นี่ แต่จุดนี้ครับ จุดนี้ไม่ใช่จุดที่สูงที่สุดของมาเก๊านะครับ เพราะว่าจุดที่สูงที่สุดของมาเก๊าอยู่ที่ ป้อมปราการเกียร์นั่นเอง
เต๊ามากิ่ง ติ่งมาเก๊า
เราเห็นตำรวจเขาเป่านกหวีดใช่ไหมครับ เขาเป่าเพราะว่าตรงนี้ครับอันตรายมาก เพราะสูงมาก เขาห้ามครับ ห้ามปีนเขา ห้ามปีนกำแพง ดังนั้นถ้าเห็นมีใครปีนเนี่ย เขาจะปีน ไม่ใช่เขาจะปีน เขาจะเป่านกหวีดเตือนครับ แต่ว่า ก็งงนะครับว่าทำไมเขาถึงไม่เดินมาห้าม เป่านกหวีดแทน บางคน ไม่เข้าใจครับ บางคนไม่รู้ว่านี่คือสัญญาณเตือน ก็งงๆอยู่เหมือนกัน แต่ผมว่าเป่านกหวีดก็ดีครับ เผื่อเดินเข้าไปเตือนเนี่ย คนกำลังอยู่บนยอดผาใช่ไหม ยอดกำแพง คนเดินมาตกใจ หล่นไปเลยอะไรเงี้ย อาจจะเป็นไปได้เนาะ
สวมชุดเจ้าสาวขาวบริสุทธิ์
เครื่องพิมพ์เครื่องแรกของมาเก๊าครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์หรือแชร์คลิปนี้ได้นะครับ